การแข่งขันในวันนี้เรามีลูกโป่งและกระป๋องตรงนี้ การแข่งขันคือทำให้กระป๋องนี้เคลื่อนที่โดยใช้เพียงลูกโป่งและไม่อนุญาตให้ดันมัน
อ๋อฮะ ไม่ให้ดันมันเหรอคะอ๋อโอเค
ไม่ครับ
โอ้
ได้
ว้าวเหลือเชื่อ
หนูคิดว่าไงล่ะแจ็คสัน
ผมก็ต้องใช้ไฟฟ้าสถิตถู
อ๋อ
อ๋อพี่ชอบความคิดหนูจังเลยอย่างนั้นล่ะใช่ละเยี่ยมอ่ะ
แบบนี้ นี่ นะ
ถูเส้นผมมากขึ้นไปอีกพี่จะช่วยนะแจ็คสันถือไว้นิ่งๆเราจะให้ผมของหนูทำสิ่งที่ดีที่สุด
โอ้ดีนะมีแค่
<laughs>
ไฟฟ้าสถิตเอาละ
ไฟฟ้าสถิตเหรอ
มันจะดึงผมของแจ็คสันขึ้นมาแบบนี้เราจะให้เขาทำผมทรงโมฮอคเอาละครับมาดูกันดีกว่า
ค่ะ
นั่นไงวู้ฮู
โอ้
โอ้
้กระป๋องขยับแล้วเยี่ยมมากชอบไหมฮะ
มันใช้แค่ไฟฟ้าสถิตใช่ไหมคะ
ชอบหรือเปล่า แจ็คสันพูดถูกครับมันได้ผลเพราะไฟฟ้าสิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อเราถูบนศีรษะของแจ็คสันไม่เพียงแต่เขาทำสิ่งที่เยี่ยมแต่ว่าลูกโป่งนั้นก็ได้ไฟฟ้าสถิตแล้วและพอเอาไปวางใกล้ๆผิวของกระป๋องมันจะเกิดขั้วที่ตรงข้ามกัน
ฮะ
ไฟฟ้าสถิตใช่
อย่างที่รู้นะครับว่าขั้วตรงข้ามดูดกันแน่นอนว่าเราเคยดึงกระป๋องได้